ทีนี้ปัจจัยที่3ปัจจัยที่3คือความดันนะครับความดันตรงนี้จะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น เป็นปัจจัยภายนอกนะครับมันจะส่งผลต่อการละลาย เฉพาะแก๊สเท่านั้น ดังนั้นไอ้ที่เป็น พวกของเหลวหรือของแข็งเนี่ย มันส่งผลน้อยมากเราจะไม่ค่อยคิดนะครับ ทีนี้ความดันมันจะส่งผลอย่างไรเราลองดูที่รูปเลยก็ได้เพื่อความเข้าใจโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าสารละลายแก๊สของคุณมีลักษณะเป็นแบบตามรูปแรกใช่ไหม บางส่วนเนี่ยมันลงมาละลายอยู่ด้านล่างแล้วแต่มันก็สามารถหลุดขึ้นไปเป็นแก๊สได้หรือแก๊สข้างบนก็ลงมาด้านล่างได้นะครับ ตรงนี้เป็นฝาปิดที่สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้คุณจะเห็นว่า ถ้ามันอยู่ในลักษณะตรงนี้มันจะมีปริมาตรด้านบนของเหลวเนี่ยเหลือเฟือเลย แก๊สก็สามารถจะอยู่บนนี้ได้แต่ถ้าคุณใส่ความดันโดยกดฝานี้ลงมาต่ำลงเมื่อไหร่ นะครับมันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าจากปริมาตรช่องว่างนี้ที่มันเยอะๆมันจะเหลือปริมาตรที่ลดลงแก๊สเหล่านี้ จะถูกบีบเข้ามาให้อยู่ใกล้กันจนสุดท้ายมันมาเจอบริเวณที่เป็นพื้นผิวของของเหลวซึ่งเป็นตัว ทำละลายใช่ไหมมันก็ถูกดึงลงไปเป็นสารละลายได้มากขึ้นนะครับดังนั้นเพิ่มความดัน การละลายของแก๊สจะมากขึ้น อันนี้ไม่มีอะไรเลยมองจากภาพธรรมดานะครับ ซึ่ง เราก็ จะต้องรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ทีนี้ พอพูดถึงแก๊สนะครับมันจะมีส่วนที่เกี่ยวกับความดันไอซึ่งเราเคยเรียนไปแล้ว นะครับตอนที่เราเรียนเรื่องของเหลวนะครับที่มีความดันไอของของเหลวแต่ละชนิด ไม่เท่ากันนะครับทีนี้ ความดันไอเนี่ย มันจะพิจารณาได้ก็ต่อเมื่อ นะครับเรา มีระบบที่เป็นระบบปิดเช่นมีภาชนะปิดมีของเหลวและก็มี แก๊สอยู่นะครับเช่นในนี้สมมติคุณมีของเหลวชนิดหนึ่ง นะครับ มันสามารถเกิดเหตุการณ์ก็คือระเหยถูกไหม การระเหย เกิดได้ทุกอุณหภูมิคุณวางภาชนะ ที่มีน้ำที่เป็นของเหลวไว้เนี่ยมันจะระเหยได้ทุกอุณหภูมิ โดยที่ว่ามันจะระเหยได้มากได้น้อยแตกต่างกันตามอุณหภูมินะครับถ้าอุณหภูมิสูงมันก็ควรจะระเหยได้ดี ถ้าอุณหภูมิต่ำมันก็ระเหยได้ไม่ดีแต่ยังไงมันก็ระเหย ทีนี้เวลามันระเหยเนี่ยถ้าเราให้มันอยู่ในภาชนะปิด สิ่งที่คุณจะเห็นก็คือ การเปลี่ยนสถานะการระเหยเนี่ยเปลี่ยนจากของเหลวไปเป็นแก๊สถูกไหม ดังนั้นปริมาณของของเหลวตรงนี้มันจะลดลง ปริมาณของแก๊สจะมากขึ้น จนถึงจุดจุดหนึ่งปริมาณของแก๊สมันมากเกินไป มันสามารถชนกันเองได้ จน มันร่วงลงมาด้านล่างอีกเพราะฉะนั้นมันก็จะสามารถเกิดการควบแน่น ลงมานะครับ ควบแน่นเปลี่ยนจากแก๊สไปเป็นของเหลว พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับอัตราการควบแน่นกับอัตราที่ ระเหยมันจะมีจุดจุดหนึ่งที่มันอยู่พอดีกันเรียกว่าจุดสมดุลนะครับเราวัด ความดันบริเวณ เหนือผิวของเหลวตรงนี้เรียกว่าความดันไอนะครับความดันไอบ่งบอกถึงอะไร บ่งบอกว่าถ้าสาร ความดันไอสูง ถ้าความดันไอสูงหมายความว่ามันเปลี่ยนจาก ของเหลวไปเป็นแก๊สได้ดีใช่ป่ะ พอมันเปลี่ยนจากของเหลวไปเป็นแก๊สได้ดีแสดงว่าอะไรครับ แรงยึดเหนี่ยว ระหว่างโมเลกุล ของของเหลวเป็นไง น้อย นี่เป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว นะครับถ้าแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลของของเหลวน้อยมันก็สามารถ แยกออกจากการกลายเป็นแก๊สได้ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีความดันไอสูง เราก็สามารถเทียบได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ จุดเดือด ต่ำ ทั้งสองรูปนี้นะครับกรณีนี้คือความดันไอสูง ส่วนนี้ความดันไอต่ำ โอเคนะเรารู้ในส่วนที่เป็นเกี่ยวกับความดันตรงนี้แล้วเดี๋ยวตรงนี้จะไปใช้ ต่อเนื่องไปด้วยนะครับในบทนี้ก็จะต้องมีการใช้ตรงนี้ทีนี้ ปัจจัยของความดันเนี่ยที่เราทำการเพิ่มความดันจากภายนอกเข้าไป ในระบบเนี่ยแล้วมันทำให้ เกิดการละลายได้ดีขึ้นเนี่ยเขาจะสามารถอธิบายโดยใช้กฎของเฮนรี่นะครับกฎของเฮนรี่เดี๋ยวผมจะ ลองเปิด วิดีโอให้คุณดูสักช่วงหนึ่งไม่รู้ว่าคุณจะสามารถเห็นได้ไหม ก็น่าจะได้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
The solubility of a gas in any solvent is proportional to the pressure of the gas over the liquid.
โอเคนะครับ ตรงนี้ทุกคนน่าจะเห็นนะ ครับ วิดีโอเนี่ยก็คือคุณจะเห็นว่า
Here we see a gas in equilibrium between the liquid and vapor phases.
มันจะมีแก๊สลอย ละล่องอยู่ นะครับ ในส่วน ที่
When the gas is compressed over the liquid,
อยู่เหนือ ของเหลวพอคุณอัดลงมาเนี่ย
the solubility of the gas in the liquid increases in proportion to the increased pressure.
นะครับ แก๊สมันจะถูกดันลงมาให้มี ปริมาตรลดลงเข้าใกล้ พื้นผิวของของเหลวได้มากขึ้น
The relationship between gas pressure and solubility is known as Henry's law.
ดังนั้นนะครับ ทฤษฎี ตามกฎของเฮนรี่เนี่ยเขาจะใช้
Here, S sub G is the solubility of the gas,
ว่า solubility ตัว S เนี่ยจะ เท่ากับ K
P sub G is the pressure of the gas over the solvent,
นะครับเป็น ค่าคงที่ค่าหนึ่ง คูณกับ
and K is the Henry's law constant.
ความดันของแก๊สที่อยู่เหนือ ของเหลวตรงนั้น
This constant is unique to each gas-solvent pair
นะครับซึ่ง เรา จะได้ข้อสรุปก็คือปริมาณของแก๊สที่ละลายในของเหลวปริมาตรหนึ่งจะเป็นปริภาคโดยตรงกับความดันแก๊สเพราะฉะนั้นสภาพละลายได้หรือปริมาณการละลายจะขึ้นอยู่กับความดันของแก๊สโดยที่เราจะได้สูตรออกมา2สูตรตามนี้2สูตรนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับอันแรกตัว
and is temperature dependent.
S คือสภาพละลายได้แปรผันตรงกับความดันแก๊สที่อยู่เหนือสารละลายนะครับเพราะฉะนั้นเริ่มแรกคุณจะได้ประมาณแบบนี้แปรผันแบบนี้นะครับพอเปลี่ยนมาเป็นเครื่องหมายเท่ากับมีค่า KH เข้ามา KH ตรงนี้เป็นค่าคงที่ของเฮนรี่นะครับก็สารแต่ละชนิดจะมีค่าตรงนี้ไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับชนิดของสารนะครับชนิดของสารก็คืออะไรล่ะเราก็ต้องไปดูว่าสารที่เราสนใจเป็นอะไรโดยปกติแล้วนะครับถ้าเขาออกข้อสอบหรืออะไรพวกนี้เขาจะกำหนดค่า K มาให้ทีนี้นอกจากสูตรข้างบนแล้วยังมีอีกสูตรหนึ่งตัวนี้ความดันของแก๊สสูตรนี้จะเป็นความดันแก๊สในสารละลายนะครับจะแปรผันตามกับเศษส่วนโมลของแก๊สในสารละลายก็คือถ้าความดันมากมันจะเกิดจากการที่มีเศษส่วนโมลของแก๊สมากและก็จะมีค่าคงที่ของเฮนรี่ซึ่งทั้งสองสูตรนี้ค่าคงที่ของเฮนรี่จะมีหน่วยไม่เหมือนกันนะครับถ้าคุณไปเปิดวิกิพีเดียคุณจะเจอว่าค่า KH จะมีหน่วยที่หลากหลายรูปแบบเลยขึ้นอยู่กับว่าจะเอาสมการไหนมาใช้นะครับซึ่งถ้ามีข้อสอบเขาออกมาถามคุณเขาก็จะต้องบอกค่า KH มาให้ลองดูตัวอย่างสักนิดหนึ่งนะครับตัวอย่างในที่นี้นะครับน้ำอัดลมมีความดันแก๊ส2 ATM ตรงนี้เป็นสิ่งที่คุณเห็นแล้วว่าโจทย์เขาบอกเรามาว่า น้ำอัดลมมีความดันแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ 2 ATM จงคำนวณหาสภาพการละลายได้ของคาร์บอนไดออกไซด์ ที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส นะครับกำหนด KH มาให้ เท่ากับค่านี้ นะครับ โจทย์เขามีคำถามย่อย 2 ข้อนะครับข้อกอไก่ในขวดที่ปิดฝา ส่วนข้อขอไข่หลังจากเปิดขวดแล้ว คาร์บอนไดออกไซด์มีความดันเป็น 3.2 คูณ 10 กำลังลบ 4 ATM นะครับเราก็ดูข้อกอไก่ก่อน ข้อกอไก่เนี่ยเป็นน้ำอัดลมที่เราเพิ่งซื้อมาสมมติคุณไปซื้อเป๊ปซี่มาจากเซเว่น นะครับคุณก็จะได้ว่าภายในนั้นมีความดัน P 2 ATM นะครับ เขาให้หาสภาพละลายได้ใช่ไหมสภาพละลายได้คือตัว S โดยปกติแล้วสภาพละลายได้เนี่ยจะมีหน่วยเหมือนกับความเข้มข้นบางครั้งเขาก็จะใช้ตัว C ซึ่งเป็นตัวแทนของความเข้มข้น นะครับเป็นสัญลักษณ์ได้เหมือนกันนะครับแต่ในที่นี้ผมใช้ตัว S นะครับ เพราะฉะนั้นจากสมการ S เท่ากับ K คูณ P มันก็ไม่มีอะไรแค่แทนค่าลงไป KH เขาให้มา ตรงนี้ P 2 ATM เพราะฉะนั้นแทนค่าเข้าไปในสูตรคุณจะเห็นว่าสภาพละลายได้ หน่วยออกมาเป็น โมลาร์อันนี้คือความเข้มข้นนะครับจะเห็นว่าตัวนี้ KH มีหน่วยเป็น โมลาร์ต่อ ATM พอมาคูณกับความดัน ATM กับ ATM ตัดไปเหลือเป็นโมลาร์ 6.82 คูณ 10 กำลังลบ 2 โมลาร์อันนี้คือความเข้มข้น เอาง่ายๆก็อาจจะเป็นความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ก็ได้ที่อยู่ในนี้ แต่ทีนี้เวลาเราเปิดขวดปุ๊บเกิดอะไรขึ้น จากขวดที่มันปิดอยู่ คุณปิดฝาอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นความดันตรงนี้คือ P เท่ากับ2 ATM แต่ถ้าคุณเปิดฝาเมื่อไหร่ สิ่งที่คุณจะต้องรู้เลยก็คือ มันมีความดันภายนอกเข้าไปได้ นะครับ ความดันภายนอกเข้าไปได้ มันก็จะส่งผลต่อความดันที่อยู่ภายในนี้ มันก็ มีการเปลี่ยนแน่นอนนะครับ2 ATM นี่ถือว่าเยอะมากนะครับมันถูกบีบอัดอยู่ภายในนี้เปิดฝาเมื่อไหร่ มันอาจจะมีความดันภายนอกเข้ามาหรือข้างในก็ออกไปขึ้นอยู่กับว่าเริ่มต้น มันมีความดันอย่างไร2 ATM มันมีค่ามากกว่าความดันบรรยากาศข้างนอกอยู่แล้วใช่ไหมดังนั้นในกรณีนี้มันจะต้อง มีการที่แก๊สออกไปสู่ข้างนอกแก๊สมันจะขยายตัว เหมือนกับว่า คุณเอาแก๊สที่ใส่ภาชนะใบเล็ก ไว้อยู่เนี่ยแล้วไปเปิดในห้องใหญ่ แก๊สมันก็พยายามออกไปครอบครองปริมาตรทั้งหมดดังนั้นตรงนี้ความดันลดลง คุณจะเห็นว่าความดันลดลงมหาศาลเลย จากที่เป็น 2 ATM มาอยู่ในหลักที่เป็น 10 กำลังลบ 4 ATM ดังนั้นถ้าเรามาหาสภาพละลายได้โดยใช้สูตรตรงนี้ นะครับแทนค่า KH เหมือนเดิมแทนความดันตัวใหม่เข้าไป ได้อันนี้ออกมา 1.1 คูณ 10 กำลังลบ 5 ลดลงไปเยอะเลย คุณจะเห็นว่าจาก 10 กำลังลบ 2 กลายเป็น 10 กำลังลบ 5 อันนี้จึงเป็นสาเหตุว่า น้ำอัดลมตอนที่เราเปิดตอนแรกรสชาติมันอร่อยเพราะว่า มันมีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อยู่มันมีความซ่าอยู่นะครับแล้วก็มีความหวานอยู่ด้วยแต่พอคุณเปิดแล้วไม่ว่ายังไงก็ตามคุณจะปิดให้มันสนิทแค่ไหนความซ่ามันหายไปมันจะเหลือแต่ความหวานนั่นจึงเป็นสาเหตุที่มันไม่อร่อยเพราะฉะนั้นทฤษฎีเรื่องนี้บอกว่า เมื่อซื้อน้ำอัดลมแล้วเปิดแล้วต้องกินให้หมด โอเคนะ